นายสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.กล่าวว่าอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลให้ระยะนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกจึงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วง10วันจากนี้จะมีฝนในภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ทำให้สามารถเร่งระบายน้ำทางตอนบนของประเทศได้ก่อนจะมีน้ำทะเลหนุนสูงระหว่างวันที่ 4-8 ตุลาคมจากนั้นจะมีฝนตกชุกอีกครั้งในวันที่ 9-12 ตุลาคม ส่วนความกังวลถึงปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครนั้นเบื้องต้นกอนช.ได้ประเมินจากปริมาณน้ำที่สถานีวัดระดับน้ำ N67 อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ปริมาณน้ำที่ไหลได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วและมีแนวโน้มลดลงเช่นเดียวกับสถานการณ์บริเวณแม่น้ำปิงสถานี P17 อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ทางตอนใต้ของเขื่อนภูมิพลปริมาณน้ำไหลผ่านมีแนวโน้มลดลงส่งผลให้ปริมาณน้ำที่จะไหลรวมกันลงสู่พื้นที่ตอนล่างน้อยลงด้านปริมาณน้ำสถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วและกำลังลดลงเช่นกันทั้งนี้ปริมาณน้ำจากจังหวัดนครสวรรค์จะไหลลงมารวมกับแม่น้ำสแกกรังซึ่งวันที่ 30 กันยายนปริมาณน้ำไหลผ่านลดลงเหลือ 393 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมอยู่ที่ 412 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถือเป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกปริมาณน้ำที่จะไหลมารวมกันบริเวณหน้าเขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มลดลงส่วนบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้นในอัตราไม่มากนักโดยมีอัตราไหลผ่านเพิ่มเป็น 2,775 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิม 2,749 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและยังคงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยต่อเนื่องคาดปริมาณน้ำไหลผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่สถานี 43 อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทจะขึ้นสู่จุดสูงสุดช่วงเช้าวันนี้ สำหรับปัจจัยที่ช่วยรักษาระดับน้ำให้ทรงตัวคือการผันน้ำไปทางตะวันตกผ่านคลองมะขามเฒ่าอู่ทองและแม่น้ำท่าจีนไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งช่วยตัดยอดน้ำออกไปได้มากในอัตราวานนี้ที่ 303 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนพื้นที่ฝั่งตะวันออกปริมาณน้ำได้ไหลเข้าคลองชัยนาทป่าสักจากนั้นจะไหลผ่านจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองก่อนเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านในอัตราเพิ่มขึ้นช่วง 3-4 วันนี้แล้วสถานการณ์จะทรงตัวไปอีกประมาณ 7 วัน ส่วนการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นได้ปรับลดลงหลังอัตราน้ำไหลเข้าเขื่อนลดลงซึ่งเรื่องนี้นายสมเกียรติประจำวงกล่าวว่าหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นในอัตรา 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลผ่านสันทางระบายน้ำล้นหรือสปินเวย์ล่าสุดกอนช.ได้ประสานกรมชลประทานลดอัตราการระบายลงตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไป เนื่องจากอัตราน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนลดลง โดยยังคงเหลือปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าเขื่อนอีกประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะนี้จึงยังคงมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บริเวณท้ายเขื่อนป่าสัก แต่จะค่อยๆลดลงภายในเวลา 1 สัปดาห์ ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน